ปลาคอนค่ะพี่น้อง มามาจับปลาน้ำกัน ปลาคอ จะไปจับปลาดุกแล้วลูก
จับแล้วปลาดุกอ่ะ
ตรงนี้พี่น้องหลายค่ะ อืมปลาเข็งแม่งามค่ะ
ห้ามจับปลาดุกนะ
เข็งแม่มันเลยเลย ถ่ายแล้วสีถ่ายแล้วสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง น้องทงหาปลาคอนอีกแล้วค่ะ ค่ะปล่อยงอกไปแล้วก็ไปหาเลี้ยงงัวหาปลาคอนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ตรงไฮตรงหน้าค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปลุยน้ำกันปลาดาค่ะ ว่าจะมีปลาให้เก็บแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะ สากบัวปลาบัว ปลาคอนค่ะพี่น้อง มามาจับปลาน้ำกัน ปลาคอ จะไปจับปลาดุกแล้วลูก
จับแล้วปลาดุกอ่ะ
ตรงนี้พี่น้องหลายค่ะ อืมปลาเข็งแม่งามค่ะ
ห้ามจับปลาดุกนะ
เข็งแม่มันเลยเลย ถ่ายแล้วสีถ่ายแล้ว
เอ้ยเบิ่ง
ค่ะเก็บค่ะพี่น้อง
เสียดายเลยมาบ่ตัน
เก็บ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 
ทำหมอก็
โอ้ยผุนผุนผุนเบ้าง
แต่จังว่า
มันแห้งหมด
นี่หลายตัวของมีกันอีก อืมหมดแล้ว
โอ้ยดินใส่ตาคน
เดี๋ยวไปสู่ก็จะได้ที่ไหนที่สู่บ่ได้ที่ไหน
โอ้ย โอ้ย
อืมเบิ่งไงพี่ เดี๋ยวเลยเนี่ยตั้ง
ผมไม่ถึง
นี่หยัง
หลายค่ะ
ผมไม่ถึง
ไปขออนุญาตเก็บกันค่ะพี่น้อง บ่อนกระบุบกระบีบอยู่ค่ะพี่น้องคนคน
ปลาอะไรลูก
มาพี่น้องลุยน้ำบาดาจ้า
เหมือนปลาหลุด เหมือนปลาหลุด
ไปค่ะลุยพี่น้องไม่มีหวีงดอก เอามือเป่านี่ล่ะ
เออสิจับซอยไปเข็งนั่น เอาครูมา ครูมาอีกทีแม่เปลี่ยน
โอ้ยตายมาหลายเถอะ
น้ำไปไปเข็งก่อนขึ้นใส่ไหนเข็งไง
เอ้ ยมาหลายเถอะ
งุ้มบ่เนี่ยตัน งุ้มบ่
ลงมางุ้มแม่ลูก
จึ๊บ จึ๊บ
เอาเอา
เอาเอาครูมาไว้พี่ข่อยถิ่มใส่หายไปเข็งน่ะนะ
เอาไว้นี่ละคู่
เนี่ยข่อยอยู่ถิ่มใส่นี่แหม่ ข่อยเสียต่อไปเข็งนึง เอาเกือบลงมายัง
ลืมจัง
งมลูกหลานงมเอา
เอาหวีเบื้องนี้เอาหวีงมยางดีเลยออกซ้ำ
โอ้ ย
ตาเข็ง โอ้ย
จับปลามือเปล่าได้นี่
ตาหวีแต่แท้ก็ยังบ่ได้อยู่
<laughs>
จับแต่กูยายดานลูกไปเข็งหน่อย
จับปลามือเปล่า
หาตัวสีตรงๆไปปิ้งเนาะ นั่นดอก
อือ
หาปลาเข็งหน่อย ไม่เอาเด้
หลายพวดดอกปลาเข็ง
อืม
เอาไปเฮ็ดปลาแดกอู้ย
เดี๋ยวจะหายแล้วนะ จะโองแล้ว
โอ้ย นี่นะคะเดี๋ยวเฮ็ดหยังเลย
<laughs> ขนาดเอาอันหวีซักไว้ซื่อๆเอา
มันหลายเนี่ย
เนี่ยตอนหาว่าเป็นก็ไปนั่งยกโฮมไป
หาไปด้วย
ตากแดดได้ลูก
ตากแดดไป นั่นสิไข่ มาเป็นมูซื่อๆ
อยู่น้ำมันในกวงให้เล่าอ่ะ ใส่ขอบให้อยู่
ฮะ
อยู่น้ำในกวงให้เล่าใส่ขอบให้อยู่ โอ้ย
นี่
หลายครับ แม่จ้อยเราเอาปลาอยู่บวงนั่นอยู่
ไปเอาป้านแขวนเขาก็ปลาเข็งโอ้ข่อยสอนเอาข่อยงุ้มบ่ได้
ปลาปลาหลายแท้
เดี๋ยวได้เสียวได้นี่ หันว่าขันเจ้าเมดาขันเราก็เอาหวิง ขันขันเราก็เอาเป็นน้ำสาดไปข้างนึงแหม
โอ้ยไปกินน้ำมันเนี่ย ก็มันเพิ่นสิมันหลายเที่ย
มันค่อยสิได้หมดคือโตตัว
เออ
มันค่อยสิเห็นปลาใหญ่น้ำ
มันก็งุ้มหลายๆเที่ยเอา
ตักน้ำตัว สิขัดตัวสิสาน้ำ
ขันคู่สาแล้วพี่น้อง <laughs> ขันคู่สาแล้วบัดเนี้ย นี่สั่น เดี๋ยวงมปลาคออยู่ คุณนี่ลูกหลาคุณปลาคอแล่นคุณทางเทิงคุณ มองตองลองเต็งแรง
เดี๋ยวพวกเราเอ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
ไปหางมปลาคอทั้งคุณไป
มองตองลองเต็งแรง มามามา เอากันคันช่วยกันคัน
ขันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาปลาเอาปลา โอ้ยมึงนี่มันสิบ่พังงูเอาเสียงมาใส่
เสียงใจบ่
จะรอดหรือจะล่วงนี่ จะรอดนี่เอาฟางมาใส่ก่อน
ขันปลาคอใหญ่
เออ เอามาเอาฟางใส่มันสิเละลงไป เออ ไหนล่ะขี้ตม
ส่วนอื้ออื้อเอือกเอือกที่สุด
หาขี้ตมมั้ง อ้าว โอ้
เอามาคู่มาก่อน
ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น
คู่มาก่อน
อ่าแห้งแล้วจ้า เก็บเก็บเก็บ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นแล่นรุดรุดรุดอยู่ฝุ่น เอามางมมานี่พอละ
แม่ ตัวนี้เอาบ่นี่ดูมันเด่นดูนี่
โอ้
เอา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 ใส่ถังโลด
นี่ละ
มานับกันจ้าพี่น้อง
ใส่ถุงมือแข็งจับปลาบ่ได้อยู่นี่
งมงมไป อย่างงมบ่แมนบอกไอ้คิวมาไอ้คิวงมดีดีเด้ คิวมัก เอาไปเฮ็ดปลาแดก
อืม
คิวไปเฮ็ดปลาแดก มีสั่งไปปล่อยสั่ง อืม อืมหลายค่ะ แดดก็แดดแดด
แดดคักโคตร กระเสาใครวะ ประชุมอีหยังอ่ะ
โอ้ยป้าป้านี่ละ
อืม
เสียเสียช่องป้าป้า
จะได้เป็นนั่นประธานกรรมการ
บัว มันเสียเอาซ่อมกับป้าไปย้ายอ้อมตำบลนี่นะ
อืม
เดี๋ยวมาจากกรุงเทพ เออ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 
กรุงเทพจ่ายบ่หมดบ่
โอ้ยจะได้ซื้อหมดสามพัน
ก็การใช้จักแผ่น
แค่เดียว งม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  เออไปเสียงหน่อยโอ้ยมึงตะคอหน่อยน้ำแรงหุ่นหุ่น
มันปลาปลาน้อยอยู่จ้ะ
ตัวทอนิ้วมือนี่ละ เดี๋ยวไปเขียงใส่สวิง ตัวน้อยตัวน้อยน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลายหลาย เออ
เอาหญิงสวดเอา
เขาตาคนมานี่ ตั้นแม่ตั้น แต่แต่ปวดปวดอยู่ตั้นหุ่นหุ่นหุ่นโอ้ หลายหลายหลาย เอามือหนึ่งจับมาถือปลา
ว่างุ้มกับว่าถือจับว่าได้จักเทีย
แล่นดีค่ะ
เบิ่งพุ่นเอางุ้มไปบ่ได้เด้เด่น
แล่นหนี
อืมแต่เขาเศร้างุ้มแบบแทบแทบ ง่ายก็น้อยน้อยก็น้อยกว่าบาท
เฮ้ยหลาย ทอด มัก กระเทียมพริกไทยทอดกินกับส้มตำอุ้ยแซ่บ เห็นบ่ล่ะตัน อยู่ในขี้ตมลูก โอ้หนาคน เปิดทางหนาเลย ไม่ใช่เอาล่ะ ตี
ฮะ
ไม่ใช่เอา
ได้แล้ว
ทำนั่นน่ะ
อืม
ไม่ใช่พ่อมัน สองช็อต ลุยอีกลุยอีก
อ่าตัวใหญ่เราบ่มีเอา ปวดเล่นที่นี่ละกับปลา
อันนี้ละอันนี้ละทอดแซ่บแซ่บเลยสิ
บ่ หอบหยอกปลาอยู่นี่ละ
ทอดที่โตเลย มารสดีก็ได้ที่รสก็ได้
โอ้ เข็ง
หน่อย เข่งน้อยไปเข่งน้อย
อื้อหือ น้อยก็น้อยอุบาท
นี่จันรุ่นนี้แหละปลา ทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
สองนิ้ว
เอาสิภาษากกมั่งอยู่
ถอย
ปลาปลา ค่ะพี่น้องลุยลุยลุยกี่ต้มน้ำกันจ้า
ไปแล้วปลาคนน้อย กบบ้านเฮาก็บ่มีมีคนได้กบอยู่บ่
บ่บ่มีดอก
โอ้ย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 เกือบหมื่น
นี่หยัง โอ้ย ลาจะไปใกล้หน้ากล้องลูก
ออกมาที่นี่กัน ย้อยบางกล้อง
ไปใกล้มั้ย
บ่ได้บัง อ้าวบัง
มามามาพี่น้องลุยลุยขี้ต้ม
เรียนขี้ต้มน้ำกัน
เล่นขี้ต้ม
นี่เรียก
เอ๊ะเป็น ว่าดินดี
ห่วยดีเป็นตะโตใหญ่แท้
ตัวน้อย
ไปกัน โตท้ออีหยังนี่
ตัวทอกำปั้น
ลงมาพี่ลงมาหาปลาอยู่
ปลาก็น้อยก็
ไปไก่คู่เด้อน้ำสิพังลงมา สาพอได้เด้บัดพัง
เหนื่อยแล้ว มากำลังแล้วอะฮะ
หลายหลาย เอ้ยปลาเข็งยังมาหลายเถอะ บ่ค่อยแม่ใหญ่เนาะ อาด โอ้โอ้โอ้ เข็งปลาเข็งปลาเข็ง มึงเป็นเรียนเนี่ย พี่เอาเนี่ยแม่นึง
หน่อยง่ายอยู่น้ำกันหมดหลังอยู่นี่จะไปเทใส่เจ้าต้องไปเรียกเอา
เออ โลด ตาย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  น่าถือ แต่ชวดชวดอยู่จับกับบ่ถือ
กันเออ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 
จับปากกับว่าถือ
แต่ชวดชวดอยู่จับกับบ่ถือ เอาไปทอดตัวข้ามนี่ทอดแซ่บ นี่นะตัวตรงอยู่เด้กันกำเต็มมือนะแมนตัวตรงอยู่เด้ บ่เกินนี้เด้ปลาเข็ง
บอกเอาเสาต้องไปตัวใหญ่
อืม
มันหังน้ำหลาย
ไปเข้าไป
มีสาก็ได้หลวง
มันดาบ
ค่ะพี่น้อง ลงน้ำคลองล่างโตแล้วค่ะ เอาขึ้นมาได้บ่ขึ้นมาได้บ่ ขึ้นทางเก่าพี่ตัวลูก ขึ้นน้ำร่องพี่แหม่ล่างโตไหม
เอาละ นุ่งเอาลงผ่าไอ้ผ่าหายาลงไหม
ห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ
เล่นน้ำออกก่อน
ที่ตม ล้างที่ตมก่อนพี่น้อง
ขออนุญาตลงล่างปลาก่อนจ้า
แม่ถอนเกงขายาว เอ้าโย่โย่
ไปลุยลุยลุยน้ำ
โอ้ ขึ้นกับขึ้นเมื่อใดที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นได้บ่บัดนี้
โอ้ยโอ้ยขึ้นมาได้
อ่า
เย็นแท้ มาพี่น้อง เล่นน้ำหนาวหนาวต้องเย็น
เอาแม่พ่ออย่าบ่
เนี่ย
เห็นอะไรก็มัน
เล่นน้ำเล่นน้ำมาเล่นน้ำเด้อ
โอ้หลังจากเอาปลาขอนแล้วก็มาเล่นน้ำคลองตัวพี่น้อง เล่นน้ำคลองน้ำกันเด้อ
ปลาก็ลมแท้
เล่นน้ำ เล่นน้ำคลองน้ำกันเด้อพี่น้อง
ยังบ่กินปลา
น้ำคลองบ่เลิกเพียงไล่นี่ล่ะ
กินน้ำแล้ววะเนี่ย ไม่ได้จะขึ้นได้แล้ววะเนี่ย
เย็น
ลงแล้วขึ้นบ่ได้แล้ววะเนี่ย
เย็น เย็นเย็นเย็นเดี๋ยว
น้องก็บอกแม่โคมาโจกก็ดอก
ตามขึ้นบางทางไหนล่ะบัดนี้ จะได้จะขึ้นได้วะนี่เอา
นี่เราขึ้นเห็ดเบิ้งเลย
เอา
นี่คือมึงนี่
มันต้องตักมาก่อนจะคูทำมันล่าง
มีผู้ดอก
มีครูว่าอยู่นี่
ผู้น้อยล่างบ่
ล่างมันไปโย่หน่อยกันนี่มาแล้วแค่ใส่หวิง
โย
ไม่ใช่เหรียญก่อนตานเบิ้งสั้น
ถ้าล่างขี้ต้มไหม
แล้วไปเอาน้ำมาเนี่ยดานั่นถุงมือถุงมือ
ขึ้นมานี่มันต้องมีขี้ต้มขึ้นมาน้ำอยู่แล้ว
เออบ่เป็นหยังมา
เอา
เดี๋ยวนักกิ่งมัน
เดี๋ยวนะ
เอา
เบิ่งนะขึ้นมายังมีขี้ต้ม
ถุงมือมาให้เนี่ยดานั่น นั่นถุงมือนั่น เอาถุงถุงก่อน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาสิดึง
เอา เอาปลาขึ้นไปก่อน
เนี่ยตานั่นขึ้นดีๆ
เอาปลาขึ้นไปก่อน
โอ้ยเจ็บเข็ม
เอา
เอาล่างไหมเนี่ย
โยนเข้าไปแล้ว
เอาขึ้นไปละเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนเอามาตัวนี้นะ
มันโตนตามลงหันอีกก็ได้ล่ะ
โอ้ยโอ้ยมือมือมือ
เอาหนูนะ
พี่
เนี่ยตาม
เอาตั้นขึ้น
น้อง
ขึ้นมาแม่สิล่างให้แล้วแล้ว
ไปตั้นขึ้นเร็ว
บอกเลยมันทันทีพ่อสนุกเลย
ขึ้นมา ขึ้นมา
เล่นสนุกก่อน
พอแล้วเร็วกำลังสนุกเลยคนนะ
มามา
ปันลูกอะเธอเธอ
เดี๋ยวขอมุดน้ำก่อน
มาแล้วแล้ว ไปมุดลักๆ
มุดหมอนพวกนี้นั่นก็ไม่เคยตายไป
เออมันไม่ขี้ต้มอ่ะนะเด้อ มา
อ่ะมันถึงได้ป่ะนี่
มามานี่ มาเดี๋ยวไปล้างขึ้นมานี่ขึ้นมานี่แม่สิดึงเร็วๆขี่ต้มเต็มดากก็ล้างดากดีๆเจ้าบ่ล้างบ่
โอ้
เออบ่แปดมาขึ้นมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักครูก่อนนะ อีกจักครู
นั่งยังอยู่
ล้างจะของนี่นะขึ้นมาขี่ต้มเต็มอยู่ ขึ้นมาจับคู่ข่อยนี่แหม่ขึ้นมาแหม่
บอกว่ามือไปไว้มันหนัก ตามขึ้นมา
มามา